สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวโกยะ ประจำบ้านส้องนะคะทุกท่านจะรู้จักดีก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เป็นยังไงคะ รสชาติ จะอร่อยนะคะมีเส้นนะคะเส้นนี้ค่ะเส้นที่คนภาคใต้ชอบทานก็คือเส้นเหลืองนะคะแล้วก็มีเส้นขาวเส้นหมี่หยกหมี่เหลือง แล้วนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะจะขายรถพ่วงแล้วก็จะขายอยู่ในโซนของบ้านส้องนะคะบ้านสวนกล้วยบ้านเหนือคลองบ้านคลองหินแพงหรือว่าปลายแพงนะคะแล้วขายไปถึงไหนพ่อค้าบอกอีกที ไปถึงตรงไหนมั่งนอกจากนั้น
อูนบ
โอ้โหขายไกลเหลือเกินค่ะ
คลองศูนย์
นั่น นี่นะคะดูน้ำซุปเขาหน่อยค่ะพ่อค้าเปิดได้ดูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงคะ นี่ค่ะเครื่องปรุงนะคะแน่นเลยค่ะน้ำซุปรสชาติเข้มข้นอร่อยค่ะโดยที่ ไม่ปรุงก็อร่อยนะคะเจ้านี้ค่ะ พ่อค้าบอกชื่อร้านให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ โกยะก๋วยเตี๋ยวรถพ่วง
โกยะ ก๋วยเตี๋ยว รถพ่วง
หรือว่าโกยะบ้านส้อง นี่ค่ะอย่าลืมนะคะเรียก แวะเรียกหรือว่าจะฟังเพลงอะไรเขาก็เปิดเพลงบริการค่ะ อร่อยค่ะ